ขายที่ดินสองไร่นะครับ ธรรมชาติเป็นสวน น่าทำสวนนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศเป็นสวนนะครับ น่าซื้อเก็บไว้นะครับ นี่ครับถนนกว้างมากเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ที่ดินด้านในนะครับในกำแพง อันนี้เป็นแปลงด้านข้างนะครับแปลงนี้เขาไม่ได้ขายนะครับ แปลงที่ขายต่อจากกันไปนะครับ หน้ากว้างยาวตามถนนไปประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ความกว้างของแต่ละแปลงก็ประมาณสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ มีสองโฉนดครับโฉนดละหนึ่งไร่ครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ นี่แปลงด้านข้างนะครับ นี่ทาง ถนนเข้ามานะครับ ขายไม่แพงนะครับ ไร่หนึ่งก็ประมาณห้าล้านนะครับต่อรองได้นะครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับ